อุ้ย
เฮียอยู่อ่ะโอ้โห
เร็วหนีเร็ว โอ้ตายอีก
ว้า
อะ
โอ้โหไม่เห็น
เพื่อนผมแตกแล้วครับทุกคนเพื่อนผมแตกอุ้ยคุณยายคุณยายคุณตาคุณยายคุณตามาให้จุ๊บสองเลยครับจุ๊บสองผมก็ไหวครับ จุ๊บสองคน
เพื่อน อยู่ไหนเพื่อน
ตอนนี้เหรอเพื่อนอยู่ในท่อเพื่อนหนีคุณตาคุณยายอยู่โดนไล่สองเลยเพื่อน
เฮ้ย ในสองนี่มันผมมันไล่กูอยู่คนเดียวนะเพื่อน
อืมคำพูดนี้ห้ามพูดคำหยาบดิเพื่อนมันไม่ดี
ถ้า ถ้ามีคำหยาบก็ขออภัยอย่างสูงเลยนะคะทุกคน
เพราะว่าเราสองคนเพิ่งอัดกันนะครับ
เพราะเราก็อาจจะเป็นโอ้
เจอเหรอเพื่อนเอ้ย
เจอตาดิเพื่อน
เพื่อนเจอปืนช็อตไฟฟ้าเพื่อนเพื่อนเจอปืนช็อตไฟฟ้าแล้วอยู่ห้องไหน
ที่ไหนที่ไหน
แป๊บนึงแต่เพื่อนมันหยิบมาจากไหนไม่รู้
ที่ไหน เอ้ยในลิ้นชักหรือเปล่า
ไม่มีเช็คแล้ว
ว้าวไม่ใช่เฮีย ถ้าพูดถ้าคำหยาบมีขออภัยอย่างสูงนะครับ
เพราะว่าพวกผมก็
เพราะว่าเราก็ ไม่ได้ทำคลิปนะ
เพิ่งอัดคลิปกันครั้งแรกนะครับก็อาจจะไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอะไร
อุ้ย
ก็ถ้าไม่ชอบ
ใครปาระเบิดอ่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ใครปาระเบิด ใครปาระเบิดเพื่อนเออ
ถ้าไม่ชอบยังไงก็ขออภัยนะครับเดี๋ยวพวกเรา
ใครมันใครออกห่อเลยแต่คลิปหน้าเราเราจะมาสอนเล่นในผ่านด้วยคุณตาเพื่อน
เดี๋ยวถ้า ถ้าเรา
อ่ะเพื่อนยิงคุณตาหลับ
ไปเลยเพื่อน
เรียบร้อยคุณตาหลับ
เดี๋ยวถ้าวันไหนพวกผมไม่ลงคลิปกันนะทุกคนโปรดจงรู้เลยว่า
ก็ดี
พวกผมไลฟ์สด
เพื่อนรู้แล้วปืนอยู่ไหนอะ
อยู่ไหน
อยู่ข้างล่างว่าอยู่ข้างล่างแน่เลย
เอาเพื่อนโดน
โอ้โหย้ายดักอ่ะโอ้โหทุกคนย้ายดัก โอ้โห เรื่องลงบันไดระวังนะย้ายดัก
ได้เพื่อน
กูโดซึ่งผมเป็นหนึ่งในนั้นแล้วเรียบร้อยหลับ
ยายไม่ดักยายไม่ดักผมครับยายไม่ดักผมผม ไม่ดักก็แปลก
ดักมึงจะดักไม่ได้ไม่ดัก
ยายมายายมายายมาเพื่อนเพื่อน ยายมา
มึงอย่าเปิดดิ
ยายมันเข้าไม่ได้เพื่อนในห้องนี้ยายมันเข้าไม่ได้อยู่แล้ว
เฮ้ยกูหลบ อ๋อมันชอบติดประตู แอบได้ปะอ๋อมันเป็นห้อง safe zone โอเคบอก
safe zone มันเข้าไม่ได้อยู่แล้ว
เอ้า
ยายติดเหรอ
ลุก อ๋อติด
มันมาแล้วเพื่อน
เพื่อนมันติดนะผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวนะ ผมขึ้นแล้วนะ
เดี๋ยวครับน้องเกมเองครับน้องเกมเอง
เพื่อนมันเห็นมันเห็น
อยู่ไหนปืนไฟฟ้าอยู่ไหน
มันเห็นมันเห็นฉันมันเห็นฉัน มันเห็นตู้มันเห็นตู้
ใส่ปืนช็อตไฟฟ้าครับเพื่อน เพื่อเพื่อนโดน ปืนช็อตไฟฟ้าอยู่ไหนวะเพื่อน เราจะหนีออกทางไหนกันดีเพื่อนเอ้ยเรามีคีย์พิเศษแล้วเพื่อนคีย์พิเศษเราไปเปิดไหนวะเพื่อน
ไม่ เพื่อนมันเอาไปเปิดไปแล้ว
โอ้ ไอซีอยู่อะไรครับ
มีคนโดนไล่อะ
ไหนเพื่อนปืนช็อต เดินหาเพื่อน
ถ้าเราจะอ่านดีกว่าถ้าเราจะเล่นโอ้กูรู้แล้วเพื่อนตามมาตามมา
เห็นเหรอ
มันอยู่ตรงนี้เพื่อนมัน นี่นี่ เพราะมันมีอยู่จุดเดียวเว้ยที่สามารถเอาได้ เห็นไหมกูว่าผมว่าแล้วผมว่าแล้วว่าปืนจะอยู่อย่างนี้
นี่ไง
ซึ่งวันนี้เราไม่ได้มาแค่
แล้วเดี๋ยว พวกผมอัดที่ผมอัดวิดีโอกันสองคนเลยเพราะว่า เดี๋ยวพวกผมเอาไปตัดได้นะครับ ก่อนก่อนที่เราจะไปยิงคุณตาคุณยายนะครับ
ไล่
เรามีคำคมมาฝากครับ ความรัก อ่า ใส่เกิบผิดข้างพอทน ใส่ใจผิดคนพอเลย
เย้เป็นไงล่ะครับทุกคน
ผมจัด
ฮัลโหลหันหลังหัน
อุ้ยอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน เดี๋ยวเราจะไปไล่ยิงยายกับตาครับ
ไปเพื่อนไล่เพื่อนอะไร ฉันว่าอยู่ข้างบนแน่เลย
วันนี้เราก็จะมาสอนสเต็ปจุกกับการปืนนี้นะ เกียร์เพื่อน
เพราะว่า เพราะว่าผมไปเห็นบางคลิปนะครับแบบที่เขาแบบเดินเดินถอยหลังแล้วก็จะยิงคุณตาเลยครับแต่ยิงไม่โดนครับเลยโดนคุณตาตีครับ ซึ่งอันนี้เป็นข้อเสียมาก
ใช้เป็นเสียงข้างล่าง
โอ้ใครเปิดเพลง คุณตาเปิดเพลงเหรอ คุณตาเปิดเพลงหรือเพื่อนเปิด
ตาเพื่อนเป็น
อ่ะ อ๋อเพื่อนเพื่อนเดินมาเปิดแน่เลยตรงนั้น อ่ะ อ่ะ
อยู่ล่างสุดกันหรือเปล่า
เออว่างั้นแน่เลยลงไปดูไปดูดีกว่า ล่าสุดมันก็เป็นนะไม่ใช่เหรอเพื่อน ฮัลโหลก็ไม่มีอะไรนี่หว่า
ในห้องนี้ไม่มี เฮ้ยอยู่อยู่นี่เลย
โอ้ย ปูปู
แต่แล้ว
อ่ะ
ยายอยู่ล่างร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวไปยิงคุณยายให้
ยายไม่อยู่เพื่อนคุณตาคุณตาหลับแล้วเพื่อน
เอายายไม่อยู่นี่แล้วยายอยู่ไหน
ยิงยังตัวมันกระเด็นเลยเพื่อน
ล่างเปล่า เฮ้ยพี่ยายเพื่อนยายอยู่
รอยายหลับ
เพื่อเพื่อน แล้วโดนผีฆ่าตายเพื่อ
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ